พาคุณผู้ชมมาเปิดสาเหตุการเสียชีวิตของแม่แอดโฉมฉายฉัตรวิไลกันค่ะ โดยลูกสาวเนี่ยได้เปิดใจผ่านสื่อนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานมานานแล้วนะคะ อีกทั้งพักหลังเนี่ยยังตรวจเจอติ่งที่บริเวณสมองด้วยเป็นเนื้อออกมาไม่ถึงกับเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเนื้องอกนะคะ แต่ว่าส่วนนี้เนี่ยทำให้แม่แอดเขามีความจำที่ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมจำอะไรไม่ค่อยได้จำบทไม่ค่อยได้ทำให้ส่งผลต่อการแสดงละครนะคะ แล้วก็วงการบันเทิงต่างๆ ก็มีการรับงานน้อยลงในช่วงหลังที่ผ่านมานี่นะคะ ลูกสาวของแม่แอดก็ยังเปิดเผยว่าจริงๆแล้วแม่แอดเนี่ยเขาเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวานนี้เวลาบ่าย 2:30ค่ะ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งโรคนี้แม่แอดเขาก็ได้ตรวจเจอตั้งแต่ตอนตัวเองอายุ 30 ปีค่ะ แล้วก็มีการรักษามาอย่างต่อเนื่อง แต่พักหลังเนี่ยน้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แบบขึ้นสูงสุดก็คือ 600 แล้วก็ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 40 งานนี้นะคะในช่วง 3 เดือนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีอาการแบบอ่อนเพลียแล้วก็ซูบผอมแบบนี้เลยนะคะ โดยอวัยวะต่างๆภายในเนี่ยมันก็เริ่มไม่ค่อยปกติแล้วค่ะ ทั้งหัวใจทั้งไต พักหลังเนี่ยแม่แอดนะคะเขาต้องไปล้างไตอยู่บ่อยๆทำการล้างไตอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะทราบดีว่าถ้าถึงแบบต้องล้างไตเนี่ยก็ต้องอยู่ในความดูแลใกล้ชิดของแพทย์ แต่ลูกสาวนะคะของคุณแอดโฉมฉายเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำใจเลย ไม่คิดว่าคุณแม่จะจากไปเร็ว โดยที่ไม่ได้แบบล่ำลา โดยคุณแม่นะคะเขาก็มีการแบบพักผ่อนนอนหลับตามปกติจากไปอย่างสงบค่ะ ส่วนสิ่งที่แม่แอดรักแล้วก็เหมือนเป็นจิตวิญญาณเดียวกันระหว่างแม่กับลูกเนี่ยเขาก็คือเรื่องของการแสดงละครนะคะ แล้วก็เรื่องที่ทำให้แม่แอดนะคะโด่งดังจนเป็นที่รักของใครหลายคนก็คือเรื่องบ้านนี้มีรัก แล้วก็เรื่องน้ำตากามเทพค่ะ ผลงานการแสดงก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมากว่า 60 ปี ถือเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงคุณภาพ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ส่วนงานสวดอภิธรรมหรือว่าพิธีต่างๆเนี่ยเขาจัดแบบคริสต์นะคะ โดยจะทำพิธีไว้อาลัยตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 25 และก็จะจัดพิธีแบบไทยคือนำร่างไปฌาปนกิจที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในเวลา 4 โมงของวันที่ 26 มิถุนายนค่ะ